คู่หูคู่งามกลับเข้ามาเบรกสุดท้ายแล้วพี่กล้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยขาดไม่ได้เลยผมเกือบลืมแล้วเมื่อเบรกที่แล้วฟังโอ้โหเพลินเลยโฟนอินสายหน้าไมค์ของเรานะครับนี่เลยพิธีที่เราบอกตอนแรกพิธีตัดผัวตัดเมีย
ค่ะ ค่ะคุณดิน
หรือถ้าทางเหนือทางล้านนาเนี่ยคุณผู้ชมเขาเรียกว่าพิธีผ่าจ้าน
พิธีผ่าจ้าน
ต้องต้องเกริ่นนำนิดนึงเวลาเขาเรียกว่าคนเราใช่ไหมครับมีคู่เวลารักกันแน่นอนใครก็อยากจะอยู่ด้วยกันไปจนวันสุดท้ายของชีวิตแต่เมื่อคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่จากกันไปแล้วคนที่อยู่ก็จะมีความอาลัยอาวรณ์นั่นเองคือ่พิธีนี้พิธีนี้มีขึ้นมาเพื่อเหมือนเป็นการตัดตัดขาดนั่นเองนะฮะเนี่ยพิธีตัดผัวตัดเมียหรือผ่าจ้านนะครับเป็นพิธีกรรมที่มีมาตั้งแต่โบราณของชาวล้านนาซึ่งเป็นความเชื่อที่ว่าระหว่างผีกับคนนั้นไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้นั่นเองนะฮะทางใต้ทางใต้ก็มีชื่อเรียกไหม
ค่ะคุณดิน ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ ทางใต้เขาก็เรียกว่าพิธีตัดผัวตัดเมียเหมือนกันคุณดิน
บ้านคุณก็มี อืม อืม
เพราะทางใต้น่ะมีความเชื่อว่า
ครับ
คือตอนอยู่ด้วยกันอาจจะรักกันมาก
อ่า
เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือทำหมากหย่า
อ่าผมเคยเห็นคุณบอกนะจะทำหมากยาอ่าอ่า
หมากหย่า นะคะ เขาคิดว่าการที่แบบผัวเมียเนี่ยต่ออยู่ในภพเนี่ยรักกันมาก
อืม อืม
แต่ถ้าคนหนึ่งคนใดเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
อืม
อยู่คนละภพกันแล้ว
ใช่
ไม่สามารถมาเป็นคนรักกันได้
อืม
ในกรณีที่ทำหมากหย่าก็คือเขาจะทำวันที่ฌาปนกิจศพ
วันเผา
วันเผานั่นเองนะคะเขาเขาจะใช้มีดคมๆเลยนะมีดกริชเนี่ยแล้วจะคนนั้นเนี่ยก็ต้องมีคาถากันตัวที่ทำให้เป็นพระอาจารย์หรือเป็นครูหมอจริงๆหรือ
ครับ อืม อ่าอ่า ที่เขามีวิชาอาคม
ใช่หรือจะเป็นสัปเหร่อที่ทำให้ได้
ครับ
เขาจะเตรียมดอกไม้ธูปเทียนหมากกับพลู
อืม
ไว้นะคะแล้วก็เขาจะให้พูดคำพูดก็ง่ายๆก็คือแบบให้จบกันในชาตินี้ให้ตัดกันให้ขาดอะไรประมาณเนี้ย
ในชาตินี้ อืมอืม
แล้วก็จะว่าคาถาแล้วก็เขาจะตัดมันจะเป็นเชือกเขาจะมีเชือกเป็นสายสิญจน์ตัดกับมีดกริชนั่นแหละ
อืม อืม
ตัดตอนตัดแล้วเขาจะให้หันหลัง ให้พาเดินลงไปเลยเดินบันืไดหน้าเมนข้างหน้าเลยและห้ามหันหลังกลับและคนนั้นจะไม่ได้อยู่เห็นไฟเผานะคะ
อ ม อ๋อคนที่ตัด
ผัวเมียจะไม่เห็นนะคะ
คือจะไม่ได้อยู่ในงานอืม
ไม่ได้อยู่ในงานเลยวันเผาอ่ะจะไป
ครับ
อยู่ที่ไหนสักแห่งแต่ห้ามหันหลังกลับเด็ดขาด
อืมอืม อืมอืม
ถ้าหันหลังกลับเมื่อไหร่นะคะความเชื่อ เขาว่ากันว่า
ครับ
คนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ที่ไม่เป็นสุขจะมีความห่วงหาอาทร
อ๋อ ก็จะคือตัดไม่ขาดนั่นแหละพิธีก็ไม่สำเร็จนั่นแหละ
ใช่ ใช่และวิธีการดูควันมันจะลงข้างใต้
อืม
เผาศพเนี่ยควันมันจะขึ้นบนก่อนขึ้นข้างบนเห็นไหมบนเมนใช่ไหม
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ในในในทางในทางบ้านนอกเนาะแต่ในเมืองเนี่ยมันจะเป็นแบบเตาอีกแบบหนึ่ง
ครับ เขาจะมีอีกอย่างหนึ่งแล้ว
ใช่แต่ในทางบ้านนอกมันจะเป็นควันควันเนี่ยเขาจะพวยพุ่งข้างบนก่อนควันจะออกนกค้างคาวจะออกมาก่อนเห็นไหม
อ่า อืม
ฟื้อแล้วก็ควันจะออกมา
อ่า
ถ้าเขาบอกว่าควันขึ้นสูงเมื่อไหร่คนนั้นควันสีขาวควันสีดำๆอ่ะถ้าขึ้นสูงอ่ะชีวิตเขาไปโดยความสงบสุขอันนี้คือความช่วงความเชื่อนะ
อืม ถ้าขึ้นสูงอ่ะ ครับ
แต่ถ้า
ควันลงต่ำ
ออกควันลงต่ำแล้วก็หมุนเวียนในงานอ่ะ
อืมอืมอืม
แสดงว่าเขายังมีความห่วงอาทร
มีนะ
มีมีจริงๆ
มีนะ
แล้วเขาจะรีบปะน้ำมนต์เลยนะคุณดิน
จริงอ่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อของทางใต้เลยนะ
ครับ
เขาจะรีบปะน้ำมนต์แล้วก็จะจะรีบว่าสัปเหร่อเขาจะรีบไปไปพลิกเลยนะเขาจะมีการพลิกศพพลิกอะไรเนี่ยต่อให้เป็นไฟลุกเท่าไหร่เขาก็จะพลิกนะ
อืม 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 ก็มีพิธีต่อจากนั้นเลย
ใช่ใช่เขาจะมีพิธีต่ออย่างนั้นเลยนะคะ
อืมอืม
และการเป็นสัปเหร่อไม่ใช่ง่ายๆนะเขาต้องมีคาถากัน
นั่นดิ ตอนแรกใครคิดว่ามีหน้าที่
เขามี
ทำศพอย่างเดียว
เขามีคาถากันตัวนะคะคนที่เป็นสัปเหร่อเพราะว่ามันเป็นโดนเพศคุณต่อให้ร่างเขาไม่มีชีวิตอยู่แล้วแต่เราไปเผาเขามันเป็นร่างเขาเรียกอัด
เออเออ อืม
มันมีอีกร่างหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เขาจะห่วงหาอาทรอยู่ไม่ได้เลยนะคะเขาต้องมีคาถากัน
อืม อืม อืม
ไม่ใช่ว่าใครจะไปทำก็ได้ไม่ได้นะคะ
นะครับถ้าว่างๆคุณพี่สัปเหร่อนี่จริงๆโทรมาโฟนอินคุยกันบ้างก็ได้นะเราเราอยากรู้บางทีเขามี
ได้ เราอยากรู้
มีเขามีผมเคยฟังเคยฟังเรื่องราวเขามักจะเจอพิเจอเขาเรียกทั้งอาถรรพ์ก็มีเจอเรื่องราวแปลกๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ศพเผาไม่ไหม้บ้างไอ้นู่นไอ้นี่บ้างเออมีโอกาสนะ
มีแล้วและและเคยเจอกับญาติตัวเองมาเรื่องเรื่องนี้เนี่ยนะ
เออเป็นไงบ้าง อืมอืม
คือ ญาติตัวเองเนี่ยเขาเขามีแฟน
ครับ
แต่เขาไม่ได้แต่งงานกันนะคะคุณผู้ชมยังไม่แต่งงานกันแต่อยู่กินกันก็เป็นคนรักกันนี่แหละ
เป็นคนรักกันอืม
แล้วก็เป็นการจากด้วยอุบัติเหตุนะคะ
ครับ
แล้วต้องเผาเชิงกรอ่ะคุณดิน
เผาเชิงตะกอนก็คือ
เผาข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกเผากลางแจ้ง
แล้วไฟไม่ไม่กินอ่ะคุณดิน
อืมอืม
หัวใจออกมาเต้นเลยนะ
เฮ้ย
แต่ว่ามันไม่ได้คือไม่ไม่ไม่หมายถึงไม่ได้เต้นอยู่นะหมายถึงหัวใจออกมาเห็นหัวใจออกมาเลยแล้วเขาใช้อะไรจี้เขาใช้แบบ
เห็น อ่า อืม
สับปะเหร่อใช้อะไรจี้จนสับปะเหร่อบอกว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างที่เขาห่วงมากเลยเนี่ยไปตาม
ทำไมไม่ไหม้
ไปตามมาเพราะไม่ไหม้เนี่ยเขา
อืม
ทำยังไงก็ไม่ไหม้เป็นวันเป็นคืนปกติมันต้องไหม้ใช่ไหมแต่เนี่ยมีเครื่องในหลงเหลืออยู่
อืม ใช่ อืม
เขาก็เลยให้คนรักมาขอขมา
อ๋อ
มาขอขมามาคือมันมันจะมีสร้อย
ครับ
สร้อยอยู่อันนึงอันนี้คือความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
ของทั้งคู่อะนะ
ใช่มันจะมีสร้อยจนแบบไปเจอสร้อยใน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 ตรงตักเชิงตะกอนอ่ะ
อ๋อ
เอาขึ้นมาใช่แต่ปกติทองมันจะเหลวนะอันนี้ไม่เหลวเป็นสร้อยเลยแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ขอขมาแล้วก็เผาจนจนจนเหลือแต่กระดูก
ที่เผาไปกับผู้ตายอะนะ อืม เผาใหม่ ก็เผาไปเลย
ใช่ก็เผาไปเลยนะคะคือมันเป็นความเชื่อหลายๆอย่างมาก
อืม อืมอืม
ในเรื่องของพิธีตัดผัวตัดเมียหรือหมากหย่าเนี่ยเขาเชื่อกันว่านะทางใต้ถ้าคนใดคนหนึ่งตาย
อืมอืม ครับ อืม
และไม่ทำพิธีหมากหย่าหรือพิธีตัดผัวตัดเมียเนี่ย
อืม อืม
วิญญาณจะมานอนด้วย
อ่าจะกลับ
และคนคนนั้นก็หนึ่งถ้าสมมุติว่ายังไม่ถึงวัยอันควร
อืม
บางคนก็ต้องหาสามีใหม่ภรรยาใหม่ถูกต้องไหมเพราะการที่ไม่มีคู่ชีวิตมันลำบากมันจะไม่ได้คู่ครองนะคุณดิน
อืม เหรอเออใช่ใช่ใช่
ใช่มันจะไม่มีคู่ครองและชีวิตเขาจะจะอยู่ไม่ไม่ค่อยเป็นสุขเขาจะมีความรักกับคน
จะห่วงหา
คนนั้นแหละ
คบก็คบไม่รอดไม่รุ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่มันมันไม่ได้เลยคือต้องต้องมีการเลิกกันต้องมีการแบบอันเป็นไปสักอย่าง
อืม ต้องมีเหตุอันต้องแยกกัน
ใช่เขาก็เลยทำพิธีนี้
อืม
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะพิธีนี้ใช้สำหรับในการยึดเหนี่ยวจิตใจด้วย
ครับ อืม
ทำให้คนที่อยู่ต่อมีกำลังใจมีชีวิตที่ดีขึ้น
อ่ะ
อันนี้คือเป็นพิธีที่แบบช่วยได้จริงๆมันเป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ
มันเหมือนเริ่มใหม่เนาะมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ คือจบกับจบกับสิ่งนี้พูดง่ายๆว่าเหมือนจบกับความรักครั้งนี้อ่ะถ้าสำหรับใครที่แบบก็ไม่ได้ถ้าไม่ต้องมีคนรักต่อกับไม่เป็นไรแล้วแต่แต่บางบางคนที่เข้าใจนะบางคนเคยสัญญงสัญญากันตอนรักกันว่าจะรักกันตลอดไปจะมีเธอเท่านั้นทั้งชาตินี้ชาติหน้าอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ ไม่มีหรอก
บางที มันไม่มีหรอกคือคนปกติมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ผมว่านะความรักมันเกิดขึ้นได้เสมอนั่นเองนะฮะเดี๋ยวนี้ยิ่งสมัยเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้เท่าเทียมเป็นไปได้หมดอ่ะเดี๋ยวผมย้อนมาเมื่อกี้นิดนึงว่าเมื่อกี้ของทางใต้ใช่ไหมเดี๋ยวมาดูว่าของทางเหนือเหมือนกันหรือเปล่าพี่แต่เหมือนคล้ายๆกันเลย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยฮะพิธีผ่าจ้านหรือพิธีตัดผัวตัดเมียที่บ้านคุณเรียกอะไรนะหมัก
หมากหย่า
หมากหย่าในพิธีการดังกล่าวนะครับก่อนที่จะมีการตัดเชือกบ้านคุณตัดเชือกด้วยไหม
ตัดเชือก
เหมือนกันนี่เลยโดยจะทำกรวยใส่ใบตองกล้วยนะฮะ พร้อมดอกไม้ธูปเทียนและที่ขาดไปไม่ได้ก็คือหัวปลีกล้วยนั่นเองครับซึ่งคนที่จะตัดต้องมีวิชาคม
ค่ะ
เหมือนเมื่อกี้ที่เราบอกเลย
ใช่
ต้องมีวิชาอาคมโดยเฉพาะเคยผ่านการบวชเรียนหรือเป็นพระภิกษุสงฆ์มาก่อนนั่นเองฮะต้องมีมนต์มีคาถานั่นเองพิธีนี้เขาเรียกว่าต้องเป็นสำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญเท่านั้น
ใช่มัน
นะครับ
มันเป็น
อืม
สองแง่สองงามนะไม่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะคะคุณผู้ชมพิธีเนี้ย
อืมอืม อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
พิธีนี้เป็นพิธีที่ยากมากนะเขาบอกว่าคนทำถ้าไม่มีของจริงๆถ้าไม่มีคาถากันดีจริงๆของจะเข้าตัว
อืม อืม นะ
บางคนเนี่ยยิ่งยิ่งเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตก่อนวัยอันควร
อืม
ยังมีเรื่องที่ห่วงหาอาทรไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะ
ใช่ ไปไม่ได้ลานั่นเองพูดง่ายๆนะ
ใช่ มันจะมีแบบอะไรที่แรงมากขนาดวิญญาณยังแรงนะ
ครับ อืม
แล้วเขาจะมาหาคนคนที่ทำพิธีให้เนี่ย
ครับ
สำคัญมากเลยต้องต้องมี
ย้ำ วิชาอาคมนั่นเองแล้วที่ย้ำตลอดเลยว่ารายการเราเป็นรายการความเชื่อส่วนบุคคลนะผมต้องรีบเปลี่ยนเสียงเลยนะ
ใช่ ความเชื่อนะคะ
<laughs> เดี๋ยวลืมบอกอีกนะครับบางที่ก็มีก็ยังทำกันอยู่บางที่ก็ไม่ได้ทำเอาแล้วแต่ความเชื่อละกันแต่เมื่อกี้ขอย้อนไปเรื่องเอ่อการเผาศพแบบเชิงตะกอนคือตอนนี้ภาคไหนที่ไปบ่อยบ้านคุณยังยังเชิงตะกอนกันเยอะไหมเผากลางแจ้ง
น้อยมากคุณดินแต่ถ้าศพมันซ้อนกัน
น้อยแล้วเนาะ อืมอืม
เขาจะเผาเชิงตะกอนศพหนึ่งประมาณนี้ค่ะแต่มันเกิดขึ้นน้อยมาก
อืม น้อยน้อยแล้วเนาะนอกจากแบบวัดไม่ว่างเมนไม่ว่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ หรือในกรณีอีกอย่างหนึ่งก็คือพิษคือเขาโดนฆาตกรรม
อืม
ถ้าโดนฆาตกรรมฆาตฆาตฆาตกรรมเนี่ยเขาจะเผาเชิงตะกอน
อ๋อ อืม อืม
หนึ่งเลยเพื่อให้ตำรวจเก็บหลักฐานก่อน
อ่า
นะคะ สองก็คือเขาเชื่อว่า ไม่อยากไปเผาร่วมกับใครฆาตกรรมเขา
เออด้วยเออ
เขาคือแบบจากไม่ดีอยู่แล้วเขาไม่ได้จากไปประมาณเนี้ย
อืม จะได้ไม่ต้องไปร่วม อันนี้ก็อืมอืมใช่ใช่
ชีวิตเขาคือเขาไม่ได้ตั้งใจจะตายนึกออกไหมแต่มีคนทำให้เขาตายคือมันเป็นความแค้น
ครับ
ก็มันจะเลยมีพิธีที่เยอะกว่าการเผาในเมรุนั่นเองนะคะแล้วก็เวลาเผาก็ไม่เหมือนกัน
อืม นั่นเอง นะครับ ใช่อ่ะ
การฆาตกรรมหรือศพที่เขาจะทำ
เออ
เขาจะมีการทำเหมือนถ้าศพไหนที่โดนฆาตกรรมและยังหาตัวคนร้ายไม่เจอ
อืม ไลน์ไม่ได้อืม
เขาจะเผากลางคืนนะคุณดิน
อ่า
เคยอ่านเจอในตำรานะคะคุณผู้ชม เผากลางคืนเพื่อให้
อืม
คนที่มีวิชาอาคมเนี่ย ไปคุยกับศพ
อืม
เป็นยามวิกาลของเขา
อันนี้ก็เป็นเรื่องของคดีด้วยเหมือนกัน
และเขาจะเอาบอลนะคะคุณผู้ชมบอลบอลบอลที่เขาแกงอ่ะ
เอามาพืชอะนะ
เอามาทาที่ปาก
อ๋อ
เอามาทาที่ปากจะหลดไปถึงตรงนิ้วโป้งเลยถึงถึงนิ้วเท้าเลย
อืม
เพื่อให้วิญญาณมาบอก
อืม
อันนี้เป็นวิธีเก่าแก่มากเลยนะคะแต่ขอไม่ลงรายละเอียดเยอะ
อ่าอ่า เอ้ยวันหลังวันหลังเอาเรื่อง
เดี๋ยวบอกเดี๋ยว
เรื่องนี้เริ่มเริ่มน่าสนใจแล้วคือคือตายไม่เหมือนกันเผาไม่เหมือนกันพิธีไม่เหมือนกันอีกนะฮะคุณคุณเคยไปดูไหมเชิงเชิงเผาเชิงตะกอน
ใช่ ค่ะ ดูและมันจะมีพิธีอันนี้คือรู้ลึกบอกตรงๆรู้รู้ลึกเคยถามคุณตาคุณตาก็เล่าขานกันมาเดี๋ยวเราจะมาบอกดีกว่าในเทปหน้า
อืมเออ เออ เดี๋ยวเอามาฝากเออเอามารวมมาฝากดีกว่าพอพอคุยมาถึงเรื่องนี้ผมก็เคยไปจำได้ครั้งหนึ่งในชีวิตจำได้ตอนเด็กๆแล้วเราก็ยังติดเราก็ค่อนข้างจะติดตานะแต่มันก็เป็นการถ้าคิดในแบบของของผู้ใหญ่มันก็เป็นการปลงสังขารที่ดี
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
นะครับเพราะเราเราเห็นตรงนั้นเลยเนื้อหนังใดๆก็ตามที่เรามีอยู่อย่างเงี้ยสุดท้ายอะตอนเผาไม่มีอะไรสวยงามเลยคุณผู้ชม
ไม่มี
จะสวยจะหล่อเห็นตอนนั้นจำได้ว่าเห็นขาเห็นอะไรไหม้ไปต่อหน้าต่อตาเลยตั้งแต่เด็ก่
ค่ะ ใช
นะครับถือว่าตอนนั้นเออเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะการใครที่ที่บ้านยังเผาแบบนี้อยู่หรือยังไงส่งมาบอกเราได้นะคุณผู้ชม
ใช่หรือหรือวิธีไหนที่มันรู้สึกว่ามันขาดไปอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็
อืม เออ ได้นะ
ยินดีนะคะโทรมาบอกเราได้นะคะเรายินดีจะน้อมรับฟังนะคะเพราะแต่ละพื้น
ใช่ ไม่เหมือนกัน
พื้นจังหวัดไม่เหมือนกันเลย ทางใต้เนี่ยมันมีหลายศาสนาถูกไหมคุณดิน
อืม อ่าใช่
พิธีกรรมจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ บางบางพื้นที่เนี่ยศาสนาพุทธเหมือนกันนะคุณดินแต่ใช้ของในทางพิธีไม่เหมือนกันแตกต่างกันเลย
อ่ะ โอ้แค่แค่พูดพูดเหมือนกันพื้นที่ไม่เหมือนกันนับถือไม่เหมือนกันมีมีนิกายมีใดๆมากมายแต่ละอย่างนะฮะแนะนำติชมเข้ามาได้เลยยินดีน้อมรับฮะ
แตกต่างใช่ค่ะ ค่ะ
น้อมรับแล้วเราก็จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
เอามาฝากแฟนคลับท่านอื่นด้วยบางคนไม่เคยรู้บางคนอยู่เหนืออยากรู้เรื่องราวของใต้อยู่อีสาน อยากรู้เรื่องราวของเหนือมีนะครับเรียกได้ว่าเอาความรู้มาฝากกัน
มีนะคะ เรา จะพยายามรวบรวมเนื้อหาให้ครอบคลุมนะคะ
ใช่
ทุกภาคนะคะ
อืม
หรือใครที่มีความรู้
อืม
ในเรื่องพวกนี้สามารถโทรมาบอกทีมงาน
เฮ้ยได้นะ
ให้ความรู้เราเพิ่มเติมได้เลยนะคะเพื่อเอามาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้เนี่ยเราจะยินดีมากรับฟังติชมนะคะรับได้หมดเลยนะคะ
ยินดีมากๆเลย จริงครับ อันนี้บอกเลยว่าอยากส่วนตัวเนี่ยผมอยากพูดคุยกับคุณพี่ๆสัปเหร่อ
ได้
ผมอยากรู้เรื่องวิชาเรื่องพิธีอะไรที่แบบเราไม่เคยได้ยินแบบลับๆอ่ะอันนี้อย่างที่คุณบอกเมื่อกี้อย่าง
ค่ะ
สำหรับคนตายที่โดนฆาตกรรมต้องทำกลางคืนใดๆอันนี้น่าสนใจมากนะฮะยังไง
ใช่ ค่ะ
ถ้าคุณพี่ดูอยู่แล้วแบบอ่าอยากเขาเรียกว่าจะส่งต่อวิทยาทานให้กับน้องๆทั้งสองคนรวมไปถึงคนที่ฟังทางบ้านติดต่อเข้ามาได้เหมือนกัน
ติดต่อมาได้เราพร้อมที่จะให้คุณพี่เนี่ยออกโฟนอินผ่านรายการเลยได้เลย
นะครับ นะ ได้ ได้เลยบางทีมันนั่งฟังคนอื่นบ้างก็น่าจะเพลิดเพลินเหมือนกันนะครับอ้าววันนี้เนื้อหาเต็มอิ่มจุใจนะครับทั้งเรื่องราวของเกษตรผลิตภัณฑ์ดีๆย้ำอีกทีหนึ่งครับว่าตรงหน้าของเรานี้โปรโมชั่นยังอยู่นะครับซื้อสองชุดนี่งามหนึ่ง
ดีนะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ฝาเขียว
ค่ะ
งามสองฝาทองจำง่ายง่ายแบบนี้ครับหกขวด สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นยี่สิบสายตอนนี้เหลือไม่มากแต่ยังโทรมาได้ จบรายการไปแล้วโทรมาได้ไหม
โทรได้
ขอโปรโมชั่นอีกสักหน่อยเราก็
ได้ค่ะ
เราก็ใจดีซะด้วยนะฮะ
ให้หมดเลย
ให้จัดให้ครับขอให้โทรมาเถอะครับนะวันนี้เวลาหมดแล้วครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะนำเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันใหม่ต้องติดตามห้ามพลาดดูเราดูได้ทั้งวัน
ค่ะ หมดแล้ว ค่ะ
ไม่มีพลาดอยู่แล้วนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คู่หูคู่งาม